สวัสดีครับพี่น้อง เตยลาแล้วแล้วแจ็คกี้ลงมาก่อนหมูลงมาล้างหน้าเก็บของ วันนี้เดินทางไกลไปสกลนคร สามร้อย ยี่สิบกว่าโล ไปคุดไหสกลนครพี่น้อง จากบิ๊กซีบุรีรัมย์นะคะ เป็นกำลังใจหมอลำใจเกินร้อยในเด้อพี่น้องเอ้ย เหนื่อยและท้อก็ต้องทน ไปครับครับครับแล้วรอถามเพิ่งพระเอกนางเอก มาแล้วค่ะเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ ตีสองโดยประมาณครับพี่น้องคะ บิ๊กซีนะคะ อ่ะมันก็มาตั้งหมอนหน่อย
เอาเลิกตีสอง
โอ้สู้กันเลยมาพากันตั้ง
เออแต่เต้นลงมากับเมื่อยบ่แห้งแล้ว
เออแมนอยู่ สู้เอาต้องเดินทางไกลอีกจะได้นอนพักผ่อนเพียงพอบ่บุ
ข่อยสิเข้าสารคามอยู่อย่าไปเอาป้ายทะเบียน
ว่าอุ้ยเลิศป้ายขาวเตะเออเดี๋ยวกูเจอกู เอาพ่อใหญ่จะไปสูตรขวัญสายจ้า
ฮะ
จะไปสูตรขวัญสาย
สูตรขวัญพี่แจ็คนี่แหล้ว
โอ้ยนี่เด้อ บ่มีขวัญหนีบ่หนีค่ะ
สูตรขวัญพี่แจ็คนี่แหล้ว โอเคครับเอาเอาเอา
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
สูตรขวัญพี่แจ็คจะได้รางวัลที่หนึ่งนี่ไหม
โอสาธุขอบคุณครับ
เออบอกให้จบเลย
โอเค โอเคแล้วรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของแจ็คกี้
เออ รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะให้ เจมบอลห้าพัน
เอามือนั้นคือว่าหาหมื่น
ฮะ
มือนั้นพี่แจ็คว่าหาหมื่น
สองหมื่นห้าก็ได้เอาสองหมื่นห้าโอเค
บ่มือนั้นว่าหาหมื่น
เสี่ยวหรือเปล่าเอาเสี่ยวบอ
โอ้ย
เสี่ยวบอ
มือนั้นบอกว่าจะให้หาหมื่น
เอาหาหมื่นกับหาหมื่นโอเคสิบสองล้านหาหมื่นเด้อ
โอเคครับ
เสร็จมาไล่เงี้ยวๆให้เด้อลูกเด้อ
พี่แจ็คไปทางไหนอ่ะ
ถ้าเอาจะกลับสารคามก่อน
โอเคก็ไปไปเดียวไปที่เดียวกัน
น่าจะนอน เหรอ
ปูกันเด้อ
อืมให้กลับห้องไปนอนก่อนครับ
ครับผม
เดินทางแล้วค่ะทุกคนแจ็คกี้ก็เก็บของก่อน เก็บของก่อนจะได้เดินทางนะคะ บ๊ายบาย